คู่สุดท้ายนะครับยกแรกครับ เพชรบุญอุ้มศิษย์จ่าอุ้มครับกับเพชรลือชัยปออัมพลนครอุบลนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ พยายามเตะล่างเลยครับเพชรบุญอุ้ม ฉายาไอปากแดงนะครับ ชกมวยหาเงินให้พ่อให้แม่นะครับเพชรบุญอุ้มครับลูกศิษย์ของจ่าอุ้ม
นี่เป็นคู่เอกในช่วงที่สองแล้วก็คู่เดียวด้วยนะพี่เอกนะ
ครับผม
ดูครับว่าใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับ เจ็ดคู่ที่ผ่านมานี่ดุเหลือเกินครับคู่นี้ครับดูครับเสียบขวาครับทางด้านเพชรลือชัย รูปร่างนี่ใหญ่ยาวกว่าพอสมควรแล้วครับ
เพชรบุญอุ้มก็ซ้อมอยู่เพชรเจริญวิทย์นะครับส่วนเพชรลือชัยอยู่ที่ ศิษย์จ่าติ๊กครับที่อุบลครับ จ่าติ๊กอุบลนะครับของดีจากภาคอีสานทั้งคู่ครับ
ฟอร์มช่วงหลังๆของทั้งสองมุมก็ยังลุ่มๆดอนๆครับยังไม่เข้าที่เข้าทางครับ ฟอร์มหลังของมุมแดงครับแพ้ชามนามอรัชพัฒน์อุบลแล้วมาชนะยอดธนพัฒน์รถสวยจ่าเจตล่าสุดแพ้มัจจุราชปอพงสว่างขณะที่มุมน้ำเงินนะฟอร์มหลังชนะกระต่ายทองสันติอุบล แล้วมาสะดุดแพ้เพชรแสนเก่งบอยสงขลาล่าสุดชนะโยธินดาบรันสารคามนี่คือฟอร์มของทั้งสองมุมครับคู่เอกนำรายการ
อ่ะช่วงหลัง ช่วงหลังก็มีแพ้มีชนะทั้งคู่นะครับเดี๋ยวดูครับ อย่างที่เรียนไปครับเพชรบุญอุ้มลูกศิษย์ของจ่าอุ้มนะครับ แข็งแรงแล้วครับวงในนี่ของชอบเลยครับ ส่วนน้ำเงินก็เตะต่อยรุนแรงครับวงในก็มีเหมือนกัน แข้งซ้ายครับซ้ายหน้าพยายามเตะมาก่อนเลยนะครับเพชรลือชัย ซ้ายครับพยายามดีดไว้ตลอดเลยครับ ออกได้ออกครับประมาณนั้นเลยครับ เพชรบุญอุ้มก็ยังนิ่งอยู่ครับ
รูปร่างชกทางด้านเพชรลือชัยนี่ดูได้เปรียบชัดเจนแล้วครับ แต่ดูครับความแข็งแกร่งแข็งแรงเพชรบุญอุ้มก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ ได้เปรียบคนละอย่างเสียเปรียบคนละแบบครับใครจะนำความได้เปรียบมาใช้แล้วก็นำชัยชนะลง จากเวทีให้กับตัวเองครับดูวงในพยายามจะขึ้นคอแล้วจิกหน้าขากับเพชรบุญอุ้ม นี่ครับขยมแน่นๆแล้วจิกเข้าที่บริเวณต้นขานี่โดนไปเยอะๆก็เจ็บก็ขัดได้แหละครับ
อืมถ้าสะสมมากๆนะครับ จิกไปที่จุดนั้นเลยครับ จะกระจี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูครับ นี่ครับพยายามต่อยหมัดนะครับเพชรลือชัยครับเพชรบุญอุ้มก็เตะล่างเอาเลยครับ แข้งขวาครับเพชรลือชัย นี่ครับแหมกล้องจับมาช็อตเมื่อสักครู่ครับปากไม่แดงแรงชกไม่มีนะครับเพชรบุญอุ้ม ทาปากแดงนี่ชกที่ต่างจังหวัดนี่เคยพลิกล็อกมโหฬารมาแล้วครับ เอาแทงเข่าขวาครับเพชรลือชัย เพชรบุญอุ้มพยายามโหนไว้ครับแต่ว่ายังไม่เร่งที่จะตีนะครับ
นี่ครับพยายามจะเดินเปิดเกมเจาะเข้าไปเรื่อยครับทางด้านเพชรบุญอุ้ม ขณะที่เพชรลือชัยยังดูใจดูอาวุธครับตั้งรับจับทางดูจังหวะสองครับ ดูครับขยับโยกเข้าหาครับ เจขาเจาะยางแม่จังหวะนี้ไม่ถึงครับเพชรบุญอุ้ม โยกเข้าไปครับหนึ่งสองครับเสียบขวาเติมเข้าไปครับเพชรลือชัย เนี่ยพยายามจะเอาวงในแล้วครับมาสู้ครับทางด้านเพชรบุญอุ้มแต่ว่าจับได้ดีครับแต่ว่ายังตีไม่ถนัดยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ
อ่ะเดี๋ยวว่ากันใหม่ครับ ค่อยๆลำเลียงเกมนี่ครับ หมัดขวาต่อยลำตัวแล้วตีเข่าขวานะครับ พยายามเปิดเกมตลอดครับศอกสั้นๆนำมาสลับครับเพชรลือชัย จบไปปลายครับยกที่สองครับ นี่เป็นแค่การพูดคุยครับของจริงยังไม่มานะครับยกนี้ครับ ถีบไว้ก่อนครับเพชรลือชัยครับ เพชรบุญอุ้มก็ค่อยๆขยับเข้ามาให้อยู่ใกล้ๆอ่ะครับ
ดูครับขวาเจาะยางครับวงใน ยังดูระวังตัวมากเกินไปทั้งสองมุมครับ ไม่กล้าผีผามครับ พลาดมาทีหลวมมาทีนี่มีโอกาสไปฟื้นห้องหมอได้ครับ ช่วงปลายยกที่สองครับโอ้ยโอ้จังหวะนี้ครับคนละทีครับ แล้วก็หมดยกครับเดี๋ยวพักให้น้ำครับเดี๋ยวมาตามกันต่อครับ ทีเด็ดงัดไม้ตายอาวุธไหนมาสู้กันครับดูครับซ้ายยาวๆแลกกับขวาคนละทีครับขยับเดินเร็วขึ้นครับทางด้านเพชรบุญอุ้มครับดูครับอู้เพชรลือชัยก็มีหมัดขวาแข้งขวาคอยสกัดการเดินของเพชรบุญอุ้มแหละครับ
โอ้คู่นี้เถียงกันสนุกเลยครับ เถียงกันสนุกเลยนะครับ ในต่อในครับอืมอ้าวแยกมาก่อนครับแยกมาก่อน
ก็พยายามจะเปิดเกมชนแล้วครับทางด้านเพชรบุญอุ้มครับ ขณะที่เพชรลือชัยก็ ตั้งรับจับทางจังหวะสองครับขวามาก่อนครับเพชรบุญอุ้ม ศอกขวาปักเข้าไปครับแม่แต่เป็นความโชคดีครับมีการมาบังช่วยไว้ครับดูวงในของเพชรบุญอุ้มครับของได้แล้วเด้งเข่าขวาครับลากมาขยมเสียบขวายัดเข้าไปครับขยมขยมครับดูครับเสียบซ้าย เนี่ยพยายามจะขึ้นคอได้แต่ว่าวงในครับทางด้านเพชรลือชัยก็ไม่ยอมให้ทางด้านเพชรบุญอุ้มตีได้ถนัดครับพยายามจะสวนโต้ครับแต่จังหวะบิดลูกนี้ครับแม่หักพวงมาลัยล้มลงไปครับทางด้านเพชรบุญอุ้ม
ต่อยไปโดนแทงเข่าขวาคืนครับ ตีเข่าขวาเพชรลือชัยเพชรอุ้มแทงขวาคืน วัดกันที่ความแข็งแกร่งแล้วละครับวงในครับ เดิน เข้ามาครับเอาเตะขวาต่อยลำตัวแทงขวาครับวันนี้ดูว่ามาเน้นต่อยลำตัวแล้วแทงเลยนะครับ ตีเข่าซ้ายคืนไปเพชรบุญอุ้ม เพชรลือชัยเหน็บมาครับเพชรบุญอุ้มขออีกซ้ายละกันนะก่อนจะแยกครับ
นี่ครับ ขยับเดินบ้างครับทางด้านเพชรลือชัยไม่ถอยหนีแล้วครับบิดเสียบขวาแม่จังหวะนี้บิดเอาลงจนได้ครับเพชรบุญอุ้มแม่จังหวะจะเสียเปรียบครับแต่ว่าบิดเอามาจนตัวเองได้เปรียบครับทำให้คู่ชกนี่ล้มลงไปครับเดินเกมใหม่ครับทางด้านเพชรลือชัย
อ่ะตีบาตีไปครับ ตีเข่าขวาครับเพชรลือชัยเพชรอุ้มลัดลัดล็อกได้ครับ แม่ ตีเข่าซ้ายไปครับตีเข่าซ้ายไป แข้งขวาครับแทงเข่าขวาคือแล้วก็นี่ขวาของเพชรลือชัยครับเพชรอุ้มตีขวาเพชรลือชัยก็ตีขวาเหมือนกันครับตีเข่าขวามาตีคืนเหมือนกันครับ อ่าพยายามล็อกลัดเอาไว้อีกคนพยายามจะป้ายหน้านะครับแต่เอาไม่อยู่ครับมาตีเข่าซ้ายครับ
เนี่ยครับช่วงปลายยกเห็นได้ชัดเจนครับทางด้านเพชรบุญอุ้มเริ่มจับได้แน่นๆจับได้เหนียวๆครับ ขณะที่เพชรลือชัยก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับดูครับขวามามีหมัดเสริมครับ บล็อกแขนไล่แขนไว้ขึ้นคอครับเพชรบุญอุ้มขยมเด้งเข่าขวาอัดเข้าไป จังหวะนี้แม่ขาหลุดออกไปนอกเชือกครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวเบรกเกมแล้วก็ลากออกมากลางเวทียังคงเดินต่อครับเพชรลือชัยขวาของเพชรบุญโอ้ศอกขวามาครับ
โอ้ดูจังหวะชิงทำของเพชรลือชัยนี่สร้างความอึดอัดใจให้เพชรบุญอุ้มไม่น้อยเลยนะครับหมดยกที่สามครับพักแป๊บเดียว นะครับ ว่าจะตื้อได้ขนาดไหนครับยกที่สี่ครับสถานการณ์ตกเป็นรองแล้วนะครับต้องฮึดต้องเร่งขึ้นมาครับตีเข่าขวาเพชรบุญอุ้ม ตีเข่าซ้ายครับเพชรลือชัยพยายามตีสวนพยายามมีลูกขวางเอาไว้นะครับ
นี่ครับพยายามจะแก้จะกันเลยครับแต่ว่ายกที่สี่นี่เป็นเวลาทำการของมวยเข่าอย่างเพชรบุญอุ้มครับดูครับเด้งเข่าซ้าย พยายามจะเอาวงในแล้วไปสู้กับทางด้านเพชรลือชัยครับ เพชรลือชัยเองก็พยายามจะวางแข้งศาสตร์ยาวๆมีหมัดคอยเสริมสกัดการเดินจับในของเพชรบุญอุ้มครับดูครับ ขวามาแลกกันคนละทีอู้ศอกขวาลูกนี้ครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวให้โอกาสครับไม่นับครับจังหวะโดนเกี่ยวขาล้มลงไปพอดีด้วยครับแหมกรรมการอยู่ใกล้เหตุการณ์ที่สุดครับพี่เอก
โอ้โหไม่นับก็จริงเลยครับแต่ว่าแหม จังหวะเมื่อสักครู่ครับมีคะแนนในใจพี่ๆแฟนมวยแน่นอนครับตีขวาเพชรบุญอุ้มตีเข่าขวาเข้าไปครับ แล้วก็พยายามจะเทแล้วเนี่ยครับ ไปติดอยู่ที่เชือกครับ จังหวะจะทำจะทำเพชรลือชัยแกชิงทำก่อนครับถีบหน้าไว้ด้วยเอาต่อยขวา
อู้ เอา กรรมการให้โอกาสเหมือนกันเอาแล้วครับเสมอกันหนึ่งหนึ่งแล้วครับโอ้โห แดงโดนศอกกรรมการให้โอกาสน้ำเงินโดนต่อยหงายท้องก็ยังไม่โดนนับครับเกมสนุกแล้วครับแบบนี้ครับสามนาทีสี่นาทีเศษๆที่เหลือต่อจากนี้ไปครับรวมทั้งยกหน้าใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับพี่เอก
อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปนะครับ หมัดมวยเนี่ยโอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตีขึ้นแทะตีมาตีเข่าซ้ายขึ้นเหมือนกันครับ ต่างคนต่างตีแล้วครับทั้งเพชรบุญอุ้มและเพชรลือชัยครับ
คนละหล่นของเมื่อสักครู่นี้ครับทำให้เกมนี้เดือดขึ้นกว่าเวลาที่ผ่านมาครับโอ้จังหวะนี้ครับแหมตัวเองจะเสียหลักอยู่แล้วครับทางด้านเพชรบุญอุ้มแต่ว่าถอดหัวบิดคู่ต่อสู้หัวหลุดออกไปนอกเชือกครับโอ้หมัดขวาบวกเข้าไปครับ ดูครับวงในเด้งเข่าขวาครับเด้งเข่าซ้ายอัดเข้าไปขยมขยมเสียบขวายัดอีกทีครับก่อนจากของเพชรบุญอุ้ม
นอกจากเข่าแล้วนะครับหมัดของเพชรบุญอุ้มน่าสนใจไม่แพ้ศอกของเพชรลือชัยเลยครับ บิดมาตีขวาเพชรลือชัยเพชรบุญอุ้มตีเข่าขวาคืนครับ จังหวะนี้ใครได้ครับ ดูครับแม่อ้าวไม่ได้จับแยกก่อนครับมาสู้กันตรงกลางเวทีแบบนี้ครับแข้งขวาเตะเข้าไปก่อนเพชรบุญอุ้มตีขวามาตีเข่าขวาเพชรลือชัยโต้คืน
นี่ครับบีบหัวใจของทั้งสองมุมครับ ทั้งวงในและก็วงนอกของทั้งคู่นี่ครับโอ้โห บรรยากาศในเวทีนี่เจียวจ้าวแล้วครับ ขยับเดินต่อครับเพชรลือชัยครับต่อยหมัดหนึ่งสองจับในขวางเสียบขวามาเพชรบุญอุ้มขยมและเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปครับเสียบขวาคืน เด้งเข่าซ้ายครับเพชรบุญอุ้มโอ้โหบรรยายไม่ทันในลิ้นพันกันไปหมดแล้วครับพี่เอก
อ่าเพชรบุญอุ้มบอกแหมผมขอเข่าสุดท้ายครับ จังหวะไหนก็แล้วแต่ผมขอเข่าสุดท้ายครับ อ้าวต่างคนต่างตีเพชรลือชัยตีขวาเพชรบุญอุ้มตีซ้ายครับ เพชรลือชัยพยายามตั้งขวาเพชรบุญอุ้มตีขวาครับชัดไม่ชัดครับไม่ชัดอยู่ใกล้เชือกด้วย
ขึ้นคอเป้าหมายของเขาคือจับในตีให้ทางด้านเพชรลือชัยนี่ยุบย่นให้ได้ครับ
เบียดเหลือเกินนะครับคู่นี้ครับฝุ่นตลบพอใช้ได้เลยครับ ล็อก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 พยายามบิดมาเหมือนกันครับเพชรลือชัยเพชรบุญอุ้มก็ตีซ้ายเข้าไปครับ อ่า ยกสุดท้ายครับยกสุดท้ายนะครับ บวกกันไปจังหวะหนึ่งครับแล้วก็ประกบนายตีเข่าซ้ายเพชรลือชัยเพชรอุ้มโต้ขึ้นด้วยเข่าขวาครับอ้าวต่างคนต่างตีครับ พยายามเกี่ยวเอาไว้เลยครับตีเสร็จแล้วอ่ะเพชรบุญอุ้ม
นี่ครับพยายามจะสู้กันสุดชีวิตเลยครับเพื่อชัยชนะที่เหลืออยู่อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ครับมาถึงตอนนี้นี่ภูมิยายผมสองคนแล้วก็พี่เอกชุมพรยังดูไม่ออกครับว่าใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือบีบหัวใจแทนกรรมการล่ะครับโอ้โหชกกันสนุกดูเดือดเหลือเกินครับ ดูครับขณะที่เพชรบุญอุ้มครับยัง เดินต่อหรือไม่ครับเป็นทางด้านเพชรลือชัยครับเดินเสียบเด้งเข่าซ้าย ตาซ้ายอัดเข้าไปเหมือนกันครับเพชรบุญอุ้มโอ้โหบรรยากาศบนเวทีในเวทีนี่เจียวจ้าไปหมดแล้วครับพี่เอกครับ
โอ้ ยังคู่ขี้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เพชรลือชัยเดินเข้าหาครับเตะนำไปก่อนเพชรอุ้มโต้คืนด้วยหมัดและจังหวะบิดมาแทงซ้ายครับเพชรลือชัย
นี่ครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจหรือเปล่าครับทีมงานดูครับยังเดินต่อครับเพชรลือชัยแข้งขวาเสียบซ้ายโอ้โหบรรยากาศตอนนี้เจียวจ้าครับรวมถึงตัวนักมวยนี่ สู้กันสุดชีวิตอย่างที่ผมบอกครับเพื่อที่จะเอาชัยชนะให้กับตัวเองครับเหมือนจะมั่นใจทั้งสองมุมครับทางด้านเพชรลือชัยก็ออกไปเต้นคุมโอ้ จังหวะนี้ครับโอ้จะเป็นช็อตตัดสินเลยหรือเปล่าครับบาทาลูกพักช็อตสุดท้ายของทางด้านเพชรลือชัยครับพี่เอก
โอ้ดูนอกจังหวะเป็นรองเลยนะครับเพชรบุญอุ้มครับต้องประกบในอะครับ พอประกบในแล้วก็ได้ฮือได้ฮาขึ้นมาครับอยู่นอกก็โดนแข้งโดนถีบหน้าครับ แล้วแหม่ต่างคนต่างพอหรือยังครับดูเหมือนพอแล้วนะครับอีกหนึ่งนาทีโดยประมาณครับ
นี่ครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจอย่างที่พี่เอกบอกครับยืนกันคนละฝั่งของเวทีครับทางด้านมุมแดงครับเพชรบุญอุ้มก็มองว่าสี่ยกที่ผ่านมาเขาเองนี่เดินไว้เยอะพอสมควรครับขณะที่มุมน้ำเงินครับเพชรลือชัยก็มองว่าสี่ยกที่ผ่านมาครับเขาก็ตั้งรับได้เหนียวแน่นทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่กรรมการทั้งสามท่านนะครับดูความมั่นใจของมุมแดงครับ แล้วก็มุมน้ำเงินเองก็ไม่แพ้กันนะครับความมั่นใจของนักมวยทั้งสองมุมครับ
บางยาแบบนี้ใครคิดผิดคิดถูกเดี๋ยวรู้กัน
เดี๋ยวรู้กันครับอีกยี่สิบวิสุดยี่สิบเจ็ดวินาทีสุดท้ายของยกที่ห้าครับ แม่มวยวันนี้นี่เดือดทุกคู่แล้วก็ดุทุกคู่ครับโดยเฉพาะคู่นี้ครับพี่เอกพลิกไปพลิกมา
แต่ แต่หลายท่านบอกว่าอย่าออกเสมอนะ <laughs>
แล้วแต่กรรมการนะครับผมเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะให้คะแนนครับมีสิทธิ์แค่บรรยายไปตามภาพตามอาวุธเท่านั้นครับ ดูครับ
เออ
ใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับพี่เอกหมดยกสุดท้ายครับ
ถ้าเสมอแล้วก็หลายคนนี่แต่งตัวถอนสายบัวรอเกอร์เลยนะครับเดี๋ยวดูครับ
ดูครับ
เอา
ท้ายที่สุดแล้วครับชัยชนะจะไปอยู่ที่แดงหรือน้ำเงินครับ
อ่ะก็สรุปว่าเป็นเพชรบุญอุ้มนะครับ เอาชนะคะแนนไปได้ครับจากกรรมการทั้งสามท่านนะครับทั้งกรรมการ